สนับสนุนโดย นูโทรจีน่ามัลเบอรี่สครับ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ธนาคารกสิกรไทย
ว่าไงนะเดี๋ยวว่าไง ฮะ มีคนเขาบอกว่าคืนนี้ มันจะปีนเข้ามาปั้มลูกสาวข้าเหรอ ขอบใจมากไว้คุย เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นเสือเก่าอย่างกู เดี๋ยวเถอะคืนนี้กูจะยิงมันให้ไส้แตกเลยมึง เอาเว้ย เราเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มันมาจริงๆด้วยมันกล้ามาลูบคมเสือเก่าอย่างกู มึงเองเหรอไอ้มิก ก็มึงทำตัวอย่างนี้ไงชิงสุกก่อนหามน้องเบนเขาถึงได้ปฏิเสธการแต่งงานกับมึง มึงปีนขึ้นไปปั้มลูกสาวกูหรอกเหรอ
เปล่า ผมไม่ได้ปั๊มซะหน่อยคือ ไปใส่มะม่วง
อย่าอยู่เลยตายทำไม
อย่าคือมันไม่ใช่อย่างที่พ่อคิด
เฮ้ย ใครถีบกูวะ
นี่มึงอีกตัวเหรอ มึงขึ้นไปปั้มลูกสาวกู
No, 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 no ไม่ได้ปั้มครับมาซ่อมแอร์ครับ
บ้านกูไม่มีแอร์บ้านกูมีแต่พัดลม โอ้โหเห็นพัดจริงๆ
งั้นซ่อมพัดลมที่อยู่ในแอร์ก็ได้
มึงอย่ามาแถ
อ่ะงั้นไม่ซ่อมอะไรเลยก็เป็นตูด
มึงเป็นตุ๊ดแล้วมึงขึ้นไปทำไม
ก็ไปถ่ายรูปตูดคนนี้ไง
โอเค
ไอ้นี่แหมเจอข้างบนเห็นหลังไม่ไหว ทีเด็ดเลยสุดยอด
มึงขึ้นไปปั้มลูกสาวกูใช่ไหม
เปล่า ผมไม่ได้ขึ้นไปปั้มครับพอดีผมขึ้นไปซ่อมแอร์
ไอ้นั่นมาเล่นไปแล้ว
ซ่อมแอร์แล้วเหรอ
Yeah.
โทษครับพอดีผมเนี่ยมาโยนเปตองครับ
ไอ้บ้า ห้องลูกกูไม่ได้มีสนามมึงจะไปตองได้ยังไง
โอ้โหเห็นข้างบนคนแออัดน่าดูเลยครับ
เดี๋ยว
ใครต่อใครก็ไม่รู้ อะไรครับ
ไอ้นี่วางไว้ก่อนมึงรีบถึงขนาดใส่กางเกงกลับข้างเลยเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นแฟชั่นใหม่
บอกตรงนะไม่ได้รีบจนใส่กลับด้านหรอกใส่ผิดตัวเลยแหละตอนมาผมจำได้ผมใส่สีดำตัวนี้เลย
จะบ้าเหรออันนี้ของเขา
แหมลงก่อนคว้าก่อนเลยฮะ ไปเถอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเชิญชวนพบกับช่วงเวลาข่าวของท่านครับกับข่าว360มิติ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นี่
ไอ้นี่ขำว่ะ เมื่อกี้ยังปี๊ดอยู่เลยนี่เริ่มเผาๆเลยนี่กระโดดดูไปกระโดดดูไปชอบ
1 2 3
ลงทุนเหรอ นี่จำไม่ผิดถึงคุณจิตจ่าใช่ไหมข่าว360มิติอะไรเนี่ย
ครับเพราะว่าผมมาทำข่าวเรื่องไฟไหม้ครับผมหลังข้างๆมากับคุณลักษณะคุณลักษณะกลับไปแล้วครับคุณสรยุทธ์ก็ไม่ทำโยนงานให้ผมทำแทนครับ
ไอ้ตัวนี้ลงทุนว่ะ
ไม่ได้ทำอะไรพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่รัก ลืมเสื้อผ้าไว้ห้องเขาอะค่ะ
ขอบคุณมาก
โอเค กูไม่ยิงพวกมึงละ พวกมึงไปหมดเลยไปให้หมด กูจะยิงลูกกูเนี่ย
ให้พ่อมันจริง
เรายังอยู่กับน้องเปาเปาวลีนะคะซึ่งก็น่ารักมากๆกับครอบครัวขำแล้วก็เป็นขำรับเชิญวันนี้
ใช่ครับเห็นบอกว่าช่วงนี้เรียกว่างานชุกมากมีงานทุกวันเรียกว่าเคยไปคอนเสิร์ตที่ไหนแล้วแบบมีเรื่องขำๆให้มาเล่าสู่กันฟังบ้างไหมครับ
มีไหม
ที่จริงไปทั่วทุกจังหวัดนะคะคือแบบมันก็มีแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะแต่ว่ามีอยู่เวทีหนึ่งที่ว่าไปภาคใต้ไปช่วงหน้าฝนโอ้โหไปถึงเห็นงานแบบงานใหญ่มากแต่ว่าทุกอย่างละนี้ละนาดหมดเลยพายุเข้าแล้วเวทีอื่นๆก็คือกำลังพับลงเก็บลง
แล้วอย่างนี้เราทำยังไงอ่ะ
อย่างนี้เราก็จะมีคนดูหรือไม่มีคนดูแต่เราก็ต้องแสดงให้เต็มที่
นี่
นี่คือสปิริตของนักร้อง
ตอนนั้นมีคนดูประมาณกี่คนครับ
ตอนนั้นก็คือเหลือแต่เก้าอี้แล้วก็น้ำแค่หน้าแข้งนะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ คนดูนั่งประมาณ 4-5 คน เราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเราก็ร้องให้พี่ๆป้าๆฟังใช่ไหมคะ
เอาเฉพาะคนที่มาแหละ
ใช่ทีนี้เราก็เริ่มขึ้นไปร้องเพลงค่ะ เพลงแรกช้าๆก่อน คงแบบเงียบๆเนาะไม่มีเสียงกรีดอะไร แต่ว่าสักแป๊บนึงเสียงดังขึ้นมาเลยค่ะ
คนร้องเหรอครับหรือว่าอะไร
เสียงเขียด สงสัยไปปลุกให้มันตื่น
แล้วตอนนั้นร้องเพลงอะไรคะ
ตอนนั้นร้องเพลงนักร้องบ้านนอกค่ะ
คุณผู้ชมพูดอ่านแล้วยังไม่เห็นภาพนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาลองสาธิตกัน เริ่มร้องเลยครับ เดี๋ยวพี่เชาจะเป็นเขียดให้
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึง พอแล้ว
แกจะเป็นเขียดแล้วแกจะเป็นหมากัดกัน นี่ไงเห็นไหมสปิริตของนักร้อง เพราะฉะนั้นเปามาทั้งที พี่ก็นึกถึงภาพภาพหนึ่ง ช่วยทำฝันให้เป็นจริงหน่อยเถอะ
โอ้โห
อยากเป็นหางเครื่องวงลูกทุ่ง
พี่ไก่เนี่ยนะ จะเป็นหางเครื่องลูกทุ่ง
เต้นได้
ผมว่าพี่ไก่เป็นแค่ผู้ประกาศข่าวก็ดีอยู่แล้วอะ
อะไรชาวเข้าใจความฝันไหมความฝันทำได้ดีไม่ดีไม่รู้แต่ได้ฝันและลงมือทำ
ได้
ช่วยร้องเพลงแล้วพี่ก็มาเต้น ให้พวกเราได้เต้นเป็นหางเครื่องได้ไหม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
ยอด
ตอนแรกก็ให้พี่ตอนหลังให้ชักเป็นพวกเราไม่ได้เกี่ยวกันนะ
คือเพราะเป็นความฝันของพี่ไก่
เป็นความฝันของพี่คนเดียวไม่ใช่ของพวกเรา
แดนเซอร์มีคนเดียวไม่ได้
อย่าดึงคนอื่นเข้าไปเดือดร้อนพี่เห็นพวกผมเป็นคนชอบเต้นเหรอฮะ
เอางี้ ไหนๆพรุ่งนี้พี่ก็จะแต่งงานแล้วทำเพื่อพี่แค่นี้ไม่ได้เหรอ
โอ้โห นี่มาเต็มกล้าขอสักขนาดนี้ มีหรือพวกผมจะทำให้มีเด้อ
น่ารักที่สุด จึงเบยจึงเบย
โอ้โห
เอางี้เดี๋ยวพี่ฝากเวทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดูแลคุณผู้ชมของพี่ที่น่ารัก ดูแลเขาให้ดี
ได้
พี่3 คนกับอีเขียด1ตัว ไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวออกมาเต้น
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ตามสบายเลยค่ะ
โอเค
ตามมา
ฝากเวที
ได้ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่นะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการครอบครัวขำนะคะ เพราะว่าพี่ๆสี่คนโดนไล่ออกกันหมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดไม่เห็นหน้าพี่ๆในอาทิตย์อื่นๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าคือแบบว่าไล่ออกไปนานแล้วอะไรเงี้ย ต้องแบบว่า
เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้แขกรับเชิญรายการนี้มันยังไงวะเฮ้ย
อะไรฮะ
แย่งงานกูตลอด
ไม่ได้แย่ง
คืออย่าแย่งงานพวกพี่3คนแต่แย่งงานพี่ไก่ได้เพราะพี่ไก่ไม่สดแล้วลูกเอ้ย
ไอ้มงกุฎร่วงเลยอะครับพี่ไก่
พี่บอยครับพี่บอยครับผมว่าถ้าพี่ไก่ไม่สะดวกต้องทำหน้าที่ศรีภรรยาที่ดีเอาน้องเปามาเป็นพิธีกรก็ได้นะครับ
ฉันไม่สดแต่ฉันแซ่บโอเคเปล่า ดูซะก่อน
ทำไมฮะ
ไม่รักจริงไม่มีความฝันที่พี่ทำอะไรแบบนี้หรอกแจ่มมากแจ่มไหม
เดี๋ยวเทปแรกๆเห็นทำนิดทำนี่หน่อยอาย รู้ตัวไม่ได้ทำอะไรอยู่นี่หนักขึ้นทุกวันทุกวัน
เชา พี่โอเคเปล่า
ใส่เหรอ ตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะ
นี่ ฉันทำเพื่อหน้าที่
โอเค
การตายในหน้าที่ไงก็ได้ธงชาติคุมร่าง
เปล่าตายในหน้าที่แต่พวกผมตายเพราะถูกพี่บังคับ
เฮ้ยน่ารักน่ารักเอา
น้องเปา ร้องเพลงอะไรดีครับ
ขอบคุณมากผู้ชายในฝันค่ะ
เต้นตามหนูโอเค
น้อยแล้วถ้าเรามีเท้าเป็นของตัวเองได้ไหม
โอ้โหนี่มันพี่เจครับ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเต้นตามน้องเปา
โอเค
ได้ค่ะ
มา โยกเอวก่อนเอาโยกเอว แล้วนี่ทำอะไร
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูที เสียบมือให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง เสียดายจัง
อะไรอ่ะจะมาแห่อะไรหลายๆทีเนี่ย
เอาก็ทำตามกันสิคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ให้เต้นตามเอาเต้นตาม1 2 3แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง เสียดายจัง
อะไรเนี่ย
ไอ้คนที่ฝันเนี่ยไม่เห็นเต้นเลยฮะ
หยุดอย่าว่าแต่พี่ไก่เลยตอนเนี้ยน้องเปารู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรอยู่
พี่เชื่อได้เลยว่าท่านี้จะเป็นท่าใหม่ที่คนจะฮิตทั่วประเทศไทย
แข่งกับกังนำสไตล์
1 2 3
พี่ไก่เต้นคู่น้องเปา
1 2 3
เสียดายจัง เสียดาย
เอาปรบมือ ความสนุกกับพี่แน่นอนนะคะในซิทคอมก็สนุกไม่แพ้กันเชิญรับชมค่ะ